มาค่ะเรามาแกงหมูใส่หน่อไม้ดองกันเดี๋ยวเจอกันค่ะ มาค่ะเราจะใส่หัวกะทิกันเลยนะคะ วิทเข้าไว้ค่ะแข็งหน่อย เดี๋ยวเจอกันหลังจากเราใส่หัวกะทิแล้วใส่พริกแกงเลยค่ะ เขาจะได้แตกมันไป ยายวินจะแกงไม่มันมากนะคะเพราะเป็นคนไม่ชอบ หลังจากพริกแกงเราใช้ได้แล้วใส่หมูเลยค่ะ แกงหมูหน่อไม้ดองนะคะ หลังจากพริกแกงเราเดือดแล้วใส่หน่อไม้ดองกับใบมะกรูดลงไปเลยค่ะ หน่อไม้ดองกับใบมะกรูดนะคะ เคี่ยวเข้าไปก่อนค่ะ หลังจากแกงเราเดือดนะคะเราจะใส่น้ำปลาชูรสรสดีตรงนี้นะคะใส่ไปเลยค่ะ ตามด้วยเลือดหมูนะคะ หลังจากที่เราปรุงรสไปแล้วชิมรสกันเลยค่ะ แกงหมูใส่หน่อไม้ดองนะคะ อ่อนเค็มนิดนึงค่ะ ใส่น้ำปลาไปเสร็จแล้วนะคะใส่พริกกับกะเพราเสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวตักเสิร์ฟกันนะคะแกงหมูใส่หน่อไม้ดองของเรา มาค่ะแกงหมูใส่หน่อไม้ดองของเราก็เสร็จแล้วนะคะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ให้กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้นะคะว่ายายวินพาทำไปเรื่อยจะทำอะไร สำหรับคลิปนี้แกงหมูใส่หน่อไม้ดองค่ะจะขอจบคลิปแค่นี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ